Increasing compared to the first half of the calendar year 2024. And we hope that this public sector investment spending continues because the steel industry, not just in Thailand, across the world, depends a lot on the public sector and infrastructure growth which takes place in every country.
ครับก็สไลด์ก่อนหน้าเราพูดถึงเรื่องของประเทศจีนนะครับคราวนี้เข้ามาดูในเรื่องของสไลด์นี้ก็จะเป็นสไลด์ของเรื่องของสถานการณ์ของเหล็กในประเทศไทยนะครับ ก็ผลจากการที่มีการ เขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยของภาครัฐบาลนะครับก็คือ Public ในเรื่องการ invest หรือว่าจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็จะมีผลให้ในเรื่องการบริโภคของเหล็กเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่การเพิ่มขึ้นเฉพาะในเหล็กทรงยาวนะครับเป็นการเพิ่มขึ้นของเหล็กทั้งหมดนะครับถ้าดูจากกราฟทางซ้ายมือนี่เป็นเรื่องเป็น total steel consumption หรือการบริโภคเหล็กของประเทศไทยนะครับนี่เป็นข้อมูลจากทางด้าน สถาบันเหล็กนะครับ สังเกตดูว่าในช่วงครึ่งปีแรกนะครับโดยช่วง 6 เดือนนี้นะมกราถึงมิถุนาปี 2568 เทียบกับ 2567 นี่ก็คือการบริโภคเหล็กทั้งหมดของประเทศไทยนี่ก็มีการสูงขึ้นนะครับ ภาพทางขวามือก็จะเป็นภาพของการบริโภคเหล็กทรงยาวก็จะลักษณะสูงขึ้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งสองตัวก็ไปด้วยกันนะครับทางคุณตารุณได้พูดต่อว่าก็ยังหวังว่าการ ใช้จ่ายหรือการลงทุนของภาครัฐเนี่ยก็ยังคงมีเป็นไปอย่างต่อเนื่องเพราะว่า ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับหรือประเทศอื่นๆนะครับการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยจะเป็น หรือการลงทุนจะมีผลสำคัญที่จะทำให้การบริโภคหรือการใช้งานของเหล็กในประเทศที่สูงขึ้นครับ